สวัสดีครับนี่พบกับช่องฮากีมเกษตรลั่นทุ่งนะครับ นี่พาดูรถไถนาลูกเทือกนะครับ นา40ไร่นะครับ นี่มาลูกเทือกกัน3คันนะครับ หลังจากที่เรามาย่ำกันไว้นะครับ เมื่อวานนี้ นาเสมอดีนะครับย่ำไป ลูกเทือกกันสบายๆเลยนะครับนาเสมอดี นาผืนใหญ่ด้วยนะครับทำง่าย ลูกเทือกนะครับไล่เลนปรับแอ่งนิดหน่อยนะครับก็เสมอแล้วนะครับ เทือกนี่เป็นเลนดีมากเลยนะครับ นานี่ทำง่ายดีนะครับนาเสมอดี ปรับเลนไม่กี่รอบนี่ก็เรียบแล้วนะครับ เป็นเลนดีมากเลย นา40ไร่นะครับ มา3คัน แยกกันรูปนะ นามีแผ่นเล็กๆเยอะด้วยนะครับ ต้องแยกกันรูป ดูกันไปยาวๆเลยครับ เทือกนี่เละดีมากเลยนะครับ เป็นเลนนี่ทำง่ายมากเลย ดันปรับแอ่งนี้ก็ทำง่ายมากเลยนะครับ วิ่งไล่นะครับไล่เลนนะครับ นาเจ้าข้างๆนี่ก็หว่านไปแล้วนะครับ ผมก็มาทำเทือกกันไว้นะ เขาทำต่อกันแล้วนะครับช่วงนี้เขาเริ่มหว่านกันเยอะแล้วนะครับ ผลที่แล้วเขาทำไก่ทองคำ80ไว้นะ ได้42เกียนนา40ไร่ วันนี้เขาก็ลงไก่ทองคำ80อีกนะครับ เขาทำตักข้าวปนด้วย เทือกนี้เป็นเลนดีมากเลยนะครับ ดันนี่ไปเป็นลูกเลยนะ เป็นน้ำเลนดีมากเลยนะครับ ตรงนี้อากาศแรงนะหน้าร้อนต้องทำแบบให้เป็นเลนหน่อยนะครับ ไม่งั้นแห้งเร็วนะครับ ปรับไปนานก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ นี่รูปไล่เลนนะ สักพักหนึ่งก็ได้เสร็จนะแผ่นต่อแผ่น อีกคันหนึ่งอยู่ปลายนาอีก2คัน ไม่ได้มารูปด้วยกันนะแยกกันรูป ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ถ้ามีอะไรใหม่ผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับ ฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ อีกคันหนึ่งก็เก็บที่ดอนเนี่ยครับเก็บที่แผ่นใหญ่ข้างบนเนี่ยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ลาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ